ครับผมนายนพดลอินน้อง ปลัดอำเภอ ที่ทำการปกครองอำเภอสูงเม่น อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับวันนี้เราติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำของที่ทำการปกครองอำเภอสูงเม่นให้ดีขึ้นพอดีเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียนะครับเราจะปรับปรุงคุณภาพน้ำเนื่องจากเกิดน้ำเน่าเสียในในสระ ที่กักเก็บน้ำก็เลยหาวิธีการบำบัดน้ำครับทำไมเราถึงติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์เนื่องจาก เราจะต้องการส่งเสริมให้ที่ทำการปกครองอำเภอสูงเม่นเป็นต้นแบบของพลังงานสะอาดของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยครับ ครับผมนายนพดลนิน้องปลัดอำเภอสูงเม่นก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับหันมาใช้พลังงานสะอาดนะครับโดยใช้นวัตกรรมนะครับ การลดพลังงานนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในการ รณรงค์การใช้พลังงานสะอาดนะครับโดยการติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อประหยัดพลังงานเพื่อลดโลกร้อนนะครับและยังช่วยประหยัดค่าไฟครับผม